ครับ
ค่ะ อันนี้คือไขมันนะคะที่ปั่น
จ้า
อันนี้เป็น tube นาโนเนาะ tube นาโนเนี่ยจะให้คนไข้ถ้าเป็นตัวนาโนจะให้คนไข้สี่ตัวเป็น tube ใหญ่ แล้วก็มี tube สำรองก็คือเป็นตัวไขมันปั่นนะคะ อันนี้คือไขมันที่ก่อนปั่นนะคะ อธิบายให้น้องฟังก่อนว่าก่อนปั่นดูเหมือนไขมันจะเยอะนะลูกเนาะ พอลาปั่นมาแล้วเนี่ยจะเหลือไขมันประมาณนี้ เห็นปะทำไมถึงเราต้องดูดให้เยอะมากพอเห็นไหมดูน้ำอันนี้ดูน้ำแล้วก็เม็ดเลือดนะคะ ตกตะกอนอยู่ด้านล่าง อันนี้ชั้นพังผืดเนาะ ก็ต้องไม่จำเป็นเอาออกเนาะ แล้วก็ free oil ที่ไม่สำคัญเนี่ยทำให้เป็นสิวเนาะ เอาออกเนาะ โอเค หรือว่าทำให้เกิดการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นไขมันจริงๆก็อยู่ได้แค่นี้ที่เราสามารถเอาตัวจริงออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราต้องดูดให้มาก เพราะคนไข้จะมีโอกาสติดมากถูกไหมอ่ะฮะ น้องก็จะแบบว่า อันนี้น้องโอเคเนาะ happy เนาะ อันนี้คือก่อนที่จะไปปั่นนะคะ ถ้าคิดว่าไขมันเนี้ย ปั่นแล้วอ่ะมันดูมีไขมันเยอะแต่จริงๆไม่ใช่เยอะเนาะ happy นะลูกเนาะ <laughs>
อันนี้คือไขมันที่ดีที่มาเติมหน้าต้องเป็นแบบนี้เอาเฉพาะตัวไขมันจริงๆนะครับ โอเคนะคนไข้ได้เห็นนะว่าเติมตัวที่ดีที่สุดนะ confirm นะเพราะว่ามีเสียงดังด้วยเครื่องปั่น <laughs> โอเคครับครับสวัสดีครับ
โอเคเนาะค่ะสวัสดีค่ะ